สวัสดีครับวันนี้เบนซ์พาไปกินโตเกียวในตำนาน นี่คือการทำโตเกียวขนาดเล็กนะครับห้าบาท ใส่ไปแล้วครับใบเตยครับ พร้อมกับมะพร้าว อืมสีสันน่ากินมากครับ ขนาดห้าบาทนะครับ นี่รูปร่างขนาดห้าบาท เซ็ตเรียบร้อยแล้วครับ แต่วันนี้เรามาดูไซส์สามสิบบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ยักษ์ทำการใส่ไข่สองฟองครับ ทำการไก่เกลี่ยครับ ขี่เคียกันครับไปครับ โอ้โห ใส่หมูไปแล้วครับจังหวะนี้ น่ากินไหมครับ โอ้โห ใส่ไส้กรอกครับ ใส่ผง พริกไทยพร้อมกับโรยหน้าด้วยหอมผักชีครับ หยอดซอสแม็กกี้แสนอร่อย จากนั้นรอแป้งให้สุกนะครับเรื่องวันนี้ น่าอร่อยไหมครับ อืมแป้งหอมกรุ่น ละมุนละไมจับใส่กล่องครับ พร้อมภาชนะที่นำมาจากบ้านนะครับ จังหวะนี้ น่าอร่อยไหมครับ พบกับผม benzslowo พาชิม